ครับพ่อใหญ่ต๋องนาซ่ามื้อนี้ ก็มาทักทายท่ามกลางบรรยากาศเอ่อ สดใสออกมานะครับดีอกดีใจนำ อ่าทีมงานเกี่ยวข้าว เอ่อกำลัง เอ่อกันเต็มที่เลยครับทีมงาน เอ่อรถดูดรถเกี่ยวข้าวนี่ใส่ใจกันเต็มที่ครับ เอ่อนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศของทีมงานซุ้มไก่ชนสอหนึ่งน้ำชัยเลยครับกำลัง เอ่อ กำลังจัดเตรียมนะครับพี่น้องเลย เอ่อแต่พอเพิ่นกำลังสิมาทดสอบ เอ่อ ว่าวิทยายุทธสิส่ำใดครับพี่น้องกำลัง เอ่อเป็นบรรยากาศ ให้เบิ่งกันครับพี่น้องเลย บรรยากาศซุ้มไก่ชนก็จั่งซี้แหละครับ ต้องทดสอบ เอ่อบรรยากาศเปิดดอกอะครับพี่น้อง เอ่อดีอกดีใจนำ ไอ้ พวกดูดข้าว เอ่อเป็นบรรยากาศครับ
หนึ่งเสียงมัน
ก็มาทักมาทายกันครับวิถีชีวิตครีเอเตอร์ก็จั่งซี้แหละครับ เอ่อบ่ได้ไป ภูเขาน้ำตกน้ำทะเลชีวิตเอ่อซุ้มไก่ชนก็ต้องจั่งซี้ครับพี่น้อง มาทักมาทายกัน วิถีชีวิตแต่ละมื้อ
น้ำก่อน
อ่านี่ก็เป็น เอ่อเวที เอ่อถ้าทั้งภาษานี่ก็ว่าสังเวียนนะครับ สิ่งประลอง เอ่อวิชากันล่ะครับ กำลังครับอีกบ่โดนนะครับนี่สิเบิ่งครับ เอ่อ สิได้ผ่านขั้นตอนการทดสอบ ก่อนสิไปออกสนามจริงครับพี่น้อง เอ่อต้องจั่งซี้กันถ้าพอเพิ่นใส่ใจเต็มที่ เอ่อนี่ก็ระดับปรมาจารย์นี่ครับ เป็นหนังจีน เอ่อผมหงอกหนวดหงอกนี่ก็เป็นระดับเลยเด้ครับคันแม่นในหนังจีน เอ่อเป็นจอมเซียนจอมยุทธเลยเด้ครับนี่ กำลังครับ ทีมงานเพิ่นกำลัง มื้อนี้ก็ส่งกำลังใจทุกบ้านทุกหลังนะครับเป็นกำลังใจให้ เอ่อครีเอเตอร์ ร่วมด้วยช่วยกันเด้อครับพี่น้องเอ้ย เอ่อ ช่วงนี้ขยันต้องขยันเข้าไว้ครับพี่น้อง ช่องเล็กๆช่องน้อยๆนี่ เอ่อก็ต้องเป็นกำลังใจให้กันและกัน เออก็ขอ ให้ทุกบ้านทุกหลังนะครับพี่ต๋องนาซ่านี่ขอให้ระบบดันมาครับรับรองบ่มีคำว่า
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
ปัดหนีหรือเลื่อนผ่านเด็ดขาดครับ
เดี๋ยวไปหาร่างตีไก่มาจนเกือบแจ้ง
เอ่อ เป็นบรรยากาศ
เรียกสนุกอีก
ขอให้
บ่แล้วนะ
ทุกผู้ทุกคนนะครับช่วงนี้
มาคุยกันตีเห็นบอกของเฮาแหละ อ่าไปกันนี่
ยิ่งเป็นพวกกำลังตากข้าวครับพี่น้องเห็นอากาศจังซี่ก็ยิ้มกันละครับ
ไปตีไก่กัน เห็นบอกร่างแท่นครับตำรวจยันตำรวจบอกยกให้จริงเลย
หลังจาก พวก หมู่บ้านนี่ก็
อ่าเห็นบอกไปกัน
มืดฟ้ามัวฝนมาครับ พวกทีมงานรถดูดรถเกี่ยวก็ใจวิใจว่อนครับพี่น้องเลยทำงานยากครับ เออคันฝนตกมา เอ่อกับปีนี้ก็ ดีอกดีใจนำ เกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุก พื้นที่แหละครับก็ขออย่างเดียวอย่างเดียวให้ราคาดีครับ เอ่อมื้อนี้พ่อใหญ่ต๋องนาซ่ามันเป็นกำลังใจให้ทุกบ้านทุกหลังทุกช่องนะครับ เออให้เฮงปังๆกันสดใสสมหวังแสนวิวล้านวิวก็ให้ได้ส่งกำลังใจครับผม